ต้องมีทานตะวัน4คนและอยู่ล้อมกันเฮ้ยเอามาดิเฮ้ยใครมีทานตะวันเข้ามาดิน้อง
Que usa cuando quiere. A eso no le doy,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  no le doy.
Paldo! Wow! Paldo na naman!
Here go nothing good luck player and I hope you figure out this time เนี่ยมาละ
Happy feet. Wombo combo.
เฮ้ย
Yeah, boy.
จะเอาให้พระเทพเจ้ากินเหรอเอาดิ <laughs> เขาอยากกินอะไรวะคนดูเดาไหมกินเชอรี่ผมไหมพี่ กินเปล่าเชอรี่ผมเอาปะ teach me king อะไรเอาเราเมธพูดอะไรนะตรงนั้นผมแห่ banana สุดโหดของผมกันนี่ไง เอา สุดโหดกล้วยนี้โหดบอกให้เลยมีออร่าสุดโหดด้วยแดงๆเลยเนี่ยเอาเปล่าสุดหล่อทำไมเทพเจ้าผมดำพี่ก็ไม่รู้ครับน้อง อีเวนต์นี้มีสถานะใหม่ไหมไม่รู้ครับผมคือยังไงอ่ะเราจะแก้ยังไงวะงงอ่ะคน ดูช่วยกันคิดหน่อยได้ไหมว่ามันคือยังไงแก้ยังไงทันตะวันเหรอ พี่ไม่มีทันตะวันอะเดี๋ยวต้องลบผลหมดส่วนครับ <laughs> คงไม่ใช่นะ อะไรเนี่ยวรเมธโอ้โหเกไปเลยนะ ไอ้ผู้พันต้องพิมพ์พร้อมกันคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคนดูเฮ้ยทำอะไรได้วะเดี๋ยวผมลองเอากล้วยไปจิ้มมันนะ เอาไปแล้วเทพเจ้าไปแล้วคนดูถือทันตะวันแล้วมีออร่าด้วยอะไรไม่รู้โอ้ยใช่เออฉันหวังว่าจะมีคนรู้ความลับของเขานะ ผมไม่มีตังค์สักบาทผมจะไปตั้งแถวแบบเฮียได้ไงเงินอยู่ในอากาศ คุณครัวมันได้หรือเปล่าใช่ไหมเนี่ยเงินเต็มไปหมดเลยเนี่ยทับบ้านได้
ทับพ่อ
เราลองไปดูไหมคนดูใน Discord เขาแบบเขาคุยเรื่องอะไรกัน Blox Fruits เนี่ยเห็นปะ Blox Fruits Seen my mom here I'm going to show the new event เฮ้ย โอ้ย คืออะไรวะคนดูทำไมเป็นอย่างนั้นนะ นั่นมันคือฉันเองอ้าว
เพลอ
อ๋อนี่เจนเดียว โกมินอามาไน ไปแล้ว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 ซ้ำเนี่ยนะ
Brand new.
โคโคนัทไม่เอามาทำไมทุบหัวเล่นเหรอ บงที่ผลไม้ที่ติด Heavenly คืออะไรใช่เออโอ้380 ล้านพี่จะเก็บไว้ก่อนนะน้อง Heavenly หรอไหนแป๊บนึงนะพี่เช็คก่อนนะน้อง Heavenly เอ้ยนี่ไงนี่ไงคนดูโอ้ โอ้ขอบคุณทุกคนที่ support นะเฮ้ยคนดูโอ้ Heavenly เฮ้ยเอาว่ะเขามาแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรร่างของพี่อันไหนโหดสุดครับร่างปกติสุดครับน้องไม่มีโหดแล้วทั้งนั้นอ่ะอยากรู้ไหมร่างไหนโหดสุดเงี้ยหูมาฟังคนดูเงี้ยหูมาฟัง ไปกินตะกิน เป็นไงสุดโหดเปล่าคุณเรียนคณะอะไรคณะปลูกผักสวนครัวนี่ไงคนดู buff ใหม่ติดโก10 กิโลเนี่ยมันจะมีแบบวิ่ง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 สีทองออกมาเว้ยคนดู เห็นปะเห็นปะ วิ่ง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 เห็นปะมันไม่ใช่ทองนะทองมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เพราะงั้นเอาไปให้อันนี้พี่ค้าเล่นด้วยกันทำไงครับทำไม่ได้ครับน้องพี่ไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นนะนอกจากเชื่อใจคนที่พี่ให้เอาเข้ามาครับน้องหนึ่งแล้วที่พี่ไม่เชื่อใจไอ้แจ็คครับน้องพี่ไม่ให้เข้ามาแน่นอนเลย คิดว่าจะมีคนบุญไหมคนดู
Yeah, give out a cooked owl. I want to cook.
Bombardiro. Crocodildo
How much time?
เป็นภูมิแพ้เหมือนผมเลยแจ้ง It's raining. Did anyone get tier O ฮะเดี๋ยวได้นกฮูกมาใหม่เหรอหรือยังไงของตกแต่ง Oh no Oh no ไก่ Oh no Oh no no นกฮูกเออ เรียบร้อยนกฮูกอย่าง อุ้ยมาอีกแล้วเอเมลี่เราสามารถเอ้ยผมขึ้นไปดูข้างบนได้ปะ อ้าว <laughs> no กาโฮดถ้าผมเป็นเดฟผมจะสั่งให้ทุกคนโก่งตึงๆโอ้เฮลนะเฮียจะจัดไหมเนี่ย โอ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ ตรงนี้ไอ้ ตรงนี้นะไอ้ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้น เฮเวอรี่ได้แค่คูณให้พี่ในวิกิบอกมาแบบนั้น For real แอดมินลังแก มาจัดมาที่ขอเบิ่มเบิ่มรอบเนี้ย เฮ้ย มาแล้วอ่ะอุ้ยคุณดูขึ้นมาด้วยเห็นไหม Small chain to foot to turn void touch Let's go อ่ะคุณดูซันก็อตอีกรอบเหรอเฮ้ยมาแล้วอ้าวเขาหลอกล่อให้ผมดูเหรอ มาแล้วอ้าวพี่ จังหวะนี้จูบกันแล้วไงต่อกดใช้อ่ะฮะกดใช้แล้วไงต่อเฮ้ยที่ดอกทานตะวันมันมีออร่าด้วยคนดูใช่ไหมใช่ไหมเออดอกทานตะวันมันมีออร่าว่ะคนดูเนี่ยตอนนี้อยู่ใกล้มีออร่าแต่พอออกมาปุ๊บ ออร่าหมดปะออร่าหมดออร่าหมดใช่คนดูต้องมีทานตะวัน4คนและอยู่ล้อมกันเฮ้ยเอามาดิเฮ้ยใครมีทานตะวันเข้ามาดิน้อง
Que usa cuando quiere. A eso no le doy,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  no le doy.
เร็ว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 มาแล้วมาแล้วน้องล้อมกัน แล้วไงต่อเฮ้ย อุ้ย ว้าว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 อะไรอ่ะกลายเป็นอะไรอ่ะดาวเอ้ยดาวเบาคนดูเฮ้ยดาวเบาเอ้ยขายได้เท่าไหร่อะจาก380ล้านใช่ไหมตอนนี้เท่าไหร่ครับราคาเฮีย อุ้ย870ล้าน4คน4คนทันตะวัน4คนนะฮะจำไว้และนำไปบอกเพื่อนซะให้ถือทันตะวัน4คนคูณ150 crazy what โอ้ยมาแล้วว่ะดาวเบาว่ะคนดูตรงนี้อ้ายตรงนี้อ้าย หามาตรงนี้อย่าลืมพานะเดี๋ยวกลับมาขอไปเช็คของก่อน ขอบคุณครับเอาว่ะคนดูดอกติดเชียวโอ้ รีแลกโฟเซนโอ้ crazy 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 What the fuck เอาเซิร์ฟบ้างอย่างนี้ขี้แตกกันนะอย่างเงี้ย อ้าวสลามัตซาอันโย โอ้ยอย่าขอร้อง no พี่จ๋าตาจะบอดแล้วพี่7 6 5 4 3 2 1วัน อุ้ยอะไรอะครับเนี่ย skip receive อุ้ย Ember Lily Prismatic แม่งไม่พอ Premium Anti BX โอ้เฮลนาของปึงตังอีกแล้วเราจะ craft ได้ไงอ่ะ อ๋อ เอาของไปครับอันนี้มันต้องการบลูเบอรี่เนี่ย ที่มีซะด้วยที่มี pollinate สักอันไหมนะ เร็ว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 รีบติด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 ไหนพี่ขอเช็คดิมันคืออะไรครับน้อง Friendship Pot นี่ไงเห็นปะดีไว้ โอ้ เขาจัดมาอีกอันแล้วว่ะคนดู ดีมาก39 what แสดงว่ามันต้องเป็นของไม่ค่อยแพงดิคนดูมาฟองเดียวนะฟองเดียวนะคนดูฟองเดียว มาครับไข่ใหม่ครับผม อ่ะ30วิครับผมคนดูรอไป ดื้อมากตัวนี้ โคตรดื้อ มาลาเกสลาบาลาสลา ซา อุ้ยอะไรอ่ะสีฟ้า เอา30โอ้บูเชต ทุกๆ 24.46 นาที จะบินไปรอบๆพืชผักผลไม้แล้วก็ทำให้ติดว้าว ว้าวแล้วทุกๆ5นาทีจะใช้เหล็กในจิ้มไปที่ไปสัตว์เลี้ยงของเราโดยแบบสุ่มนะและลด cooldown 80 วิไม่แย่นะไม่แย่นะคือ ability ไหนที่มันต้องใช้เวลาเช่นแมลงปอทองอะไรเงี้ยทุกสัตว์นี่มันก็ใช้เวลาหมดเลยเนาะลด cooldown สัตว์เลี้ยง80 วิเยอะนะเยอะนะทำไปเล่นไปแล้วถ้าแค่ทุกๆ5นาทีด้วยก็ลดเยอะอยู่ลดเยอะอยู่ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ครับไม่แย่อะไรเนี่ยบริการขายไข่ BX แบบลุ้นกับแอดมินในเซิร์ฟส่วนตัวราคาถูกกว่าปกติไข่จะไม่เข้า ID ลูกค้าที่สั่งซื้อแต่แอดมินจะลุ้นพร้อมกับลูกค้าที่ได้สัตว์เลี้ยงว่า ได้ตัวอะไรและแอดมิน trade สัตว์ไปให้เอา10ฟอง210 บาทเดี๋ยวลองซื้อดิหากคุณโชคดีเปิดไข่ได้ผึ้งดิสโก้แอดมินแถมทันทีราชินีผึ้งหนึ่งตัว What จริงว่าเนี่ยลอง gambling ดูก็ได้นะท่านผู้ชม และแล้วแอดมินก็ส่งเซิร์ฟมา เอาว่ะ ready แล้วว่ะเขามา5ฟองว่ะท่านผู้ชมถ้าได้ดิสโก้บีก็ดีดิตัวแรก ไม่บอกก็คืออะไรตัวอะไร no <laughs> ตัวที่สอง ปุ๊บ โอ้ตัวใหญ่กว่าเดิมเอามาทำไม กี่บาทจริงๆตัวนี้ โอ้โคตรเกลือ โอเคอย่างนั้นก็ได้ทารันทูล่านะฮะ <laughs> มาละ เขาพร้อมละ โอ้ ทำไมเจอแต่ไอ้หน้าเดิมๆวะเฮ้ย premium egg เลยนะถ้าได้ดิสโก้ก็บ้าแล้ว เฮ้ย เฮ้ เฮ้ โอ้โหเขาเป็นภาษาสี่เหลี่ยมซึ่งผมไม่รู้จัก เฮ้ย เออตัวนี้อีกแล้วได้ butterfly มาก็คงดีนะฟองสุดท้ายแล้วมาให้พ่อหน่อยไม่ได้เหรอลูก ฟองสุดท้ายแล้ว โอ้โหทารันทูล่าแล้วเขาก็จะ trade ตัวทั้งหมดที่เขาสุ่มมาได้นะครับท่านผู้ชม ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะฮะ <laughs> ถ้าหากซื้อขายสำเร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมมาบวก1ให้กับเพจด้วยนะครับผมนี่ไปเรียบร้อยครับผมตึงครับตึงสำหรับใครที่อยากไปใช้บริการสุ่มไข่แล้วก็ โชคดีครับผมโชคดีพี่อีเวนต์เล่นยังไงพี่ก็อย่างแรกเลยหาน้ำผึ้งครับผมพอหาน้ำผึ้งเสร็จก็เอาไปส่งครับปุ๊บตรงนี้ แล้วก็เอามาส่งตรงนี้ปุ๊บให้มันเครื่องมาทำงาน คุณอย่างแรกเลยคุณจะเอามาซื้ออะไรก็แล้วแต่ในนี้ก็ได้นะแล้วแต่ ซื้ออยากได้อะไรก็ซื้ออยากได้อะไรก็ซื้อ pollinate orange tulip แล้วก็เห็นปะมันจะมีขาไว้เอาน้ำผึ้งมาส่ง3อันสิ่งที่เราจะได้จะเป็นอย่างนี้เว้ย Honey Crafter Crest มีใครมีบ้างเนาะ Orange Tulip ติดแบบติด pollinate อ่ะ แล้วมันก็เก็บไปแล้ว <laughs> แล้วมันก็เก็บมะม่วงอันบันเริ่มเทิมของพี่ไป โอ้ no เอามะม่วงติดซิสโก้เอาไปเฮ้ยเฮีย บักเอขายว่ะคนดูบักเอขาย เย้ let's go let's go ฮะ buy skip หรอ อ๋อของตกแต่งเฉยๆปะคนดูอันนี้ จริงๆด้วยของตกแต่งนะฮะดอกกุหลาบ pollinate อ้าวอย่างนี้ก็ได้น้อง easy ชิวๆเลย rose easy ฮะไม่พอ ฮะไม่พอ1 กิโลโอ้ดอกกุหลาบ1 กิโลกาเดม อู้บาละคนดู พร้อม let's go แล้วก็ craft นะฮะ เราหาของไม่ครบอุ้ยชอบอีเวนต์นี้จังเลยอ่ะ แล้วก็จะได้ Nectar Staff มา มาดูกะต้องหาแครอทติด pollinate โอ้ hell นะ ข้ามนะฮะ อันไหนที่ผมหาไม่ได้ที่สวนผมไม่มีข้ามนะครับ โอเคได้แล้ว โอ้ ได้ไข่ มานูกะ เนี่ย โอ้ยสวยอยู่นะ คนดูสวยอยู่ สวยอยู่ ลูมิล่า let's craft let's go คืออะไรอ่ะโอ้ยคนดูผลมันดูออร่ามากเลยนะเว้ยอ๋อไม่ทีเดียวโอ้ยมีดอก มีดอกจะงอกด้วยคนดู ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ watermelon โอ้ใครจะไปปลูกวันเนี้ยคือมันต้องติดเกสรผสมเกสรด้วยไง พี่เล่นเกนชินไหมครับ no เรียบร้อย let's cook เย่อุ้ยไข่มาอีกแล้วคืออะไรอ่ะโกอุ้ยมาแล้วอ่ะเขาใจดีให้ออกมากน้องรักเรียบร้อย let's cook อ้าวอีกแล้วเหรอ Manuka flower เนี่ยน่าจะเปิดได้ละเกลือ โอทงพึ่งเรามันยังไม่โตอีกทีอ่ะคนดูเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย พอดีว่าผมขี้เกียจเปิดกล้องนะโอ้โกฮะก็ดูสีสวยไปอีกแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมดูดิเห็นปะปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะ honey chocolate honey chocolate ใช่ไหมผมอ่านชื่อถูกใช่ไหมชักโก้ชักซักโก้ขอเป็นขอ favorite ไว้ก่อนเลยนะค่อนข้างที่จะสวยนะครับ โอเคเรียบร้อยสวยเยี่ยมแน่นอนนะฮะผมอาจจะไม่มีวันที่แบบเซิร์ฟปกติได้นะฮะ <laughs> ดูดีผลใหญ่มันเต็มในนี่เลยอ่ะมีอะไรที่แบบดูดีมีราคามันพอมีอยู่นะ อย่างเช่น Ember Lily Rainbow ต้นนี้นะท่านผู้ชมดูดิ มีโกติอันหนึ่ง Ember Lily โอ้โหที่ผมได้มานะฮะก็ถือว่าโชคดีเลยทีเดียวที่มันขายหลายรอบแล้วแหละถ้าผมซื้อจริงๆ ผมน่าจะประมาณ 4 รอบแต่ซื้อไม่ทันรอบหนึ่งนะได้ประมาณ 3 ต้นต้นนี้ 1 2 3 ราคาค่อนข้างที่จะใช้ได้ แล้วก็ Honey Chuckle เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะฮะ อันนี้ไม่ติด buff อะไรเลยนะนี่เห็นปะไม่ติด buff อะไรเลย 47 กิโลป้าม 1.5 ล้านนะครับนะค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับ แล้วก็วิธีหาก็คือต้องมาทำ quest ไอหมีเนี่ยจนไปถึง quest สุดท้ายนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะว่า quest เนี่ยมันมีกี่ quest ให้ทำนะส่งน้ำผึ้งหาของมาใส่ส่งน้ำผึ้งหาของมาใส่ ผมมาทำไปเรื่อยๆนะแล้วก็ Ember Lily นะค่อนข้างที่จะราคาแพงเดี๋ยวลองขายอันใหญ่ดูนะ61กิโลนะครับไม่ติดมาเลยนะ1.4 ล้านว้าว เกือบเท่าๆกับ Honeysuckle เลยฮะ แล้วก็ตอนนี้มันมี bug ใหม่นะครับตอนนั้น <coughs> ยังไม่แก้นะครับตอนนี้ แต่ก็น่าจะใกล้แก้แล้วแหละ Mythical Egg ฉันขอจิ้งจอก โดแต่ผมจะมาบอกอะไรอย่างหนึ่งเกี่ยวกับ raccoon ผมนะครับนี่เห็นปะถามว่าผมเอามายังไงอ่ะเดี๋ยวผมบอกกันแล้วกันนะอย่างแรกเลยเติมเงิน เรียบร้อยสั่งซื้อสินค้าไอเทมต่างๆ Grow a Garden แล้วลงมาข้างล่าง นี่เลยใส่ไปชื่อเรานี่แล้วก็กรอกรหัสผ่านทำเมลแดงจำนวนสินค้าต่อชิ้น1ชิ้นนะฮะและคูณ1ตัวปุ๊บรอนะฮะรอเห็นปะ19 คิวนะฮะจัดอีกตัวนึงจัดอีกตัวนึงนะนี่จัด Queen Bee มานะครับเรียบร้อยนะฮะกรอกเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็สั่งนะฮะ20 คิวนะครับก็ต่อจากคิวเมื่อกี้เลยนะฮะก็รอนะครับท่านผู้ชม และเรียบร้อยนะครับเพียงไม่กี่นาทีไม่กี่อึดใจนะผมก็ได้มาแล้วนะและคูณและ Queen Bee เรามาจัดอันนี้กันไหมท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวเห็นปะอภิกระซื้อเดี๋ยวครับน้องรออะไรแล้วตรงนี้นะใกล้ๆไข่นะมันจะได้เจริญเฮ้ยเดี๋ยวเราผมเห็น <laughs> ได้ดอกไม้ ดอกไม้โกจะโอ้โคตรกากเลยขี้ตูดมากเก็บเลยนี่และคูณมันหัวเราะใส่ผมไหมเนี่ยไปขโมยผักพืชผักสวนครัวคนอื่น
ไอ้เก่ง
มึงโดนกูขโมยของไง
เก็บและคูณไปเลยเด็ก เก็บไปเลย
ว้า candy blossom ไปเก็บมาลูกพ่อ
เก็บไปเลย
เนาะก็นั่นแหละครับในเรื่องทั้งหมดถ้าหากสนใจแล้วก็สามารถทักLAWA BUX ไปได้เลยนะจ๊ะก็หวังว่าจะไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมแล้วมั้งจนกว่าจะมาอัปเดตหน้านะครับแบบว่าอัปเดตใหญ่เลย Summer Update นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็เจอกันอัปเดตหน้ากันละกันนะครับถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมก็ผมอาจจะแวะมาทำก็ได้นะแต่ก็เผื่อเกมอื่นไว้มั่งนะฮะเดี๋ยวเล่นเกมนี้ทั้งวันมันจะเกินไปนะครับก็บ๊ายบายจ้ะเย้โบกมือหัวกะโหลกแทน